นี้จะขออาเรียนท่านผอแล้วก็ท่านคณะครูนะคะกราบเรียนแล้วก็สวัสดีด้วยเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้นะคะวิชาการโอเค พี่ประถมบอกว่าเขามาค่ายวิชาการอ่ะแล้วน้องอนุบาลคุณครูบอกว่าเรามาทำอะไรคะวันนี้นะคะ คุณครูบอกว่าจะมาเข้าค่ายลูกเสือใช่ไหมคะใช่ครับอ้าวคุณครูท่านไหนบอกคะ อ๋อ คุณครูบอกว่าจะมาเข้าค่ายลูกเสือแล้วทำไมไม่ใส่ถึง 12 ช้อยไหนคะอ้าวใครช้อยแรกคะอ่าอ่าน้องๆอนุบาลนะคะ ดูพี่เขานะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ถามว่า พร้อมไหมคะน้องก็น้องก็ตอบว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นพี่ชื่อ
พี่ พี่ชื่อชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่า
ดูนะคะว่าพี่สีก้อนเขาชอบทำท่าอย่างนี้นะคะ
เออทำแล้วสบายใจดีอย่างนี้ที่เร็วทำแล้วสบายใจดีเออทำแล้วสบายใจดีทำท่าอย่างนี้สบายใจจังน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ เออ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
มิเกลครับ
น้องชื่อ
มิเกล
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้เออทำแล้ว
โอเคไหม ได้ไหมได้ไหมเก่ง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 โอเคครับเก่งมากเก่งมากลงไปลงไปลงไปโอเคมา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 นี่มานี่มานี่มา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 เย้โอเค ตบมือตรงนี้อ่ะตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้ไหม
อยู่ที่ชายทะเล
คู่ตัวเองครับ คู่ตัวเองตรงนี้ตรงนี้อยู่นู่นตรงนี้
สองก็ยับก่อนค่อยปล่อยได้ไหมได้ไหม
เร็ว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 โอเค อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะเจอไหมเนาะเจอไหม
โอ้โหตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายตาลาลาตาลาลา โอ้โหตัวมันใหญ่ มันตบมือ
ตบมือดัง
พูดกับพี่เหรอครับ จะบอกอะไรกับพี่ไหม
อ่าสิ่งที่อยากจะพูด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะคะ และตลอดจน.